ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรา Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับกระบะสายพันธุ์แกร่งระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ 2026 Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการออกแบบภายนอกใหม่หมดเสริมความหรูหราให้มากขึ้นพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด ถือเป็นการยกระดับใหม่ของกระบะที่มากกว่าความแกร่ง คือความพรีเมียมที่สัมผัสได้ Isuzu D-Max ปี 2026 ได้รับการปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากขึ้น ไฟหน้าแบบ Matrix LED พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกดุดันแต่หรูหรากระจังหน้าขนาดใหญ่โครเมียมตัดดำ เสริมลุคพรีเมียมแบบสปอร์ตฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เฉียบคม ทำให้รถดูบึกบึนและแข็งแรงมากขึ้น เส้นสายด้านข้างของตัวรถไหลลื่นต่อเนื่องถึงท้ายรถทำให้ดูสมส่วนและลู่ลมแม้จะเป็นรถกระบะ กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่สร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่เมื่อต้องวิ่งบนเส้นทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือถนนทางลูกรัง บันไดข้างออกแบบให้แนบสนิทกับตัวถัง ทำให้รูปลักษณ์ดูสปอร์ตและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ isuzu ขนาดใหญ่สะดุดตากันชนหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังแบบ 360 องศาเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และจอดรถ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความหรูหราระดับ SUV พรีเมียมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง เดินด้ายตะเข็บอย่างประณีตเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบดันหลังไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่งผู้ขับขี่ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch พร้อมแถบโครเมียมแอร์และลายไม้เพิ่มความรู้สึกหรูหราให้กับห้องโดยสารทั้งหมด แดชบอร์ดใหม่ที่มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์คุณภาพ สร้างประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอรรถรส หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลขนาด 10 นิ้วปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ และยังแสดงข้อมูลต่างๆ แบบเรียลไทม์เช่นการใช้พลังงานแรงดันลมยางและระบบช่วยเหลือต่างๆ ในด้านความสะดวกสบาย Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบ Wireless Charger ที่คอนโซลกลางช่องเสียบ USB Type C และ Type A ทุกตำแหน่งระบบ Push Start พร้อม Smart Entry และระบบปรับระดับเสียงตามความเร็วรถ เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกขณะขับขี่ ใต้ฝากระโปรงหน้า Isuzu D-Max รุ่นใหม่นี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง สามารถลากน้ำหนักได้สูงสุดถึง 3.5 ตันระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติ Rear Differential Lock ที่เหมาะสำหรับสายลุยโดยเฉพาะ ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ D-Max 2026 รุ่นนี้มีระบบ Isuzu Intelligent Driver Assistance System IDAS ที่รวบรวมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ Isuzu D-Max 2026 นั้นยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากบริษัท แต่คาดว่าในรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาประมาณ 950,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาอาจสูงถึง 1,500,000 บาท โดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก หากพิจารณาจากความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้น เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความสามารถทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดแล้ว ก็ถือว่าราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสมและคุ้มค่า Isuzu D-Max 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการกระบะที่ไม่ใช่แค่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังมีความหรูหราและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานทั่วไปธุรกิจหรือครอบครัวก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วน และนี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิว 2026 Isuzu D-Max หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Shift and Drift ของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล่าสุดและรีวิวรถแบบเจาะลึกเหมือนเช่นเคย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ